สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ อ่า คุณแม่บ้านนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ เคยไหมครับ เวลาเรากวาดบ้านนะครับ อ่า อย่างเช่นกวาดเส้นผมหรือกวาดฝุ่นนะครับ อ่า ฝุ่นก็จะฟุ้งกระจายนะครับ แล้วก็ถ้า อ่า เราไม่กวาด ไปกวาดเส้นผมนะครับ บางครั้งนะครับ เรากวาดไปก็ ไม่หมดสักทีนะ เพราะเขาติด อ่า ตาม ดอกหญ้าอย่างนี้นะครับ ตามไม้กวาดเราอย่างนี้นะครับ พอติดนะครับ พอเรากวาดไปเขาก็หลุดนะครับ หลุดเราก็ต้องมากวาดใหม่นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะครับ ในการอ่า กวาดแบบฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายแล้วก็เส้นผมนะครับ กวาดง่ายนะครับ ไม่ต้องกวาดแล้วกวาดอีกนะครับ ก็เทคนิคที่ว่าก็เป็นนี่นะครับ ถุงเรานะครับ อ่า เป็นถุงพลาสติกเรานะครับ เราก็จะเอาไม้กวาดนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปในถุงนะครับ เพราะว่าใส่ไปแล้วเวลาเรากวาดนะครับฝุ่น อ่าก็จะไม่กระจายตัวนะครับ นี่ครับแล้วก็ ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หา เชือกปอนะครับ มารัดนะครับ หรือยางก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับ วิธีนี้นะครับก็เป็นอ่าวิธีที่ ใช้กวาดแล้วฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายนะครับ เพราะว่า อ่า ถุงนะครับกับกระเบื้องหรือพื้นบ้านพื้นปูนบ้านเรานะครับ พอโดนกันนะครับ ก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับทำให้ อ่าฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายนะครับ นี่ครับ เราใส่ถุงพลาสติกรัดไว้ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ เป็นการถนอมไม้กวาดเรา ทางอ้อมอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่า การกวาดกันเลยนะครับ นี่ครับก็กวาดอรอบเดียวสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ฝุ่นจะไม่ฟุ้งกระจายนะครับ แล้วก็เป็นการถนอมไม้กวาดเราอีกทางหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ